ดวงชะตาประจำสัปดาห์นี้วันที่ 7-13 เดือนกันยายน กลุ่มธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม จะได้รับพลังแห่งการสื่อสารและนวัตกรรมที่ช่วยให้งานและความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ ราศีเมถุน ดาวพุธเดินหน้าเสริมเรื่องการสื่อสารและเจรจา งานที่เกี่ยวข้องการประชุมและ present จะชัดเจนมาก คุณสื่อสารเก่งขึ้น การเงินควรวางแผนมากๆ มีรายจ่ายจากการเดินทางที่ไม่ควรปล่อยตามใจ ความรักคนโสดมีเพื่อนสนิทสนใจมากขึ้น ส่วนคนมีคู่ปรับความเข้าใจ ราศีตุล ดวงจันทร์สะท้อนให้คุณหันมามองจิตใจตนเอง ควบคุมอารมณ์ได้ดี ที่ทำงานอาจรู้สึกหยุดชะงัก โปรเจกต์ต้องใช้เวลามากกว่าปกติ อย่ารีบร้อน เงินต้องจ่ายหนักนิดหน่อยจากของใช้ส่วนตัว ระวังอย่าเกินกว่าความสามารถ คู่รักต้องเปิดใจฟังมากกว่าพูดจะเข้าใจลึกขึ้น ราศีกุม ราหูอยู่ราศีคุณ เน้นเรื่องการเข้าสังคม นวัตกรรม งานกลุ่ม เริ่มเด่นจริงจัง การงานได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรืองานออนไลน์จะมีความสำคัญมากในสัปดาห์นี้ การเงินพอใช้ แต่ระวังค่าใช้จ่ายกลุ่มเพื่อน อย่าตามแฟชั่นให้มาก ความรักเข้ามาจากคนรู้จักในหมู่เพื่อน สานต่อได้ กดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ